บ้านใหญ่สะสมทรัพย์จะเดินทางต่อกับชาติไทยพัฒนาหรือไม่คำถามนี้กำลังเป็นจุดศึกของการเมืองไทยที่คนหลายคนกำลังติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะผลลัพธ์อาจส่งผลต่อโครงสร้างการเมืองในอนาคตแต่ที่น่าสนใจคือทำไมบ้านใหญ่นครปฐมถึงต้องตัดสินใจยากจนเช่นนี้และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนนอกวงการอาจไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสะสมทรัพย์ถึงมีอิทธิพลมากขนาดนี้ ในอดีตพรรคชาติไทยพัฒนาชาติไทยพัฒนาได้กลายเป็นพรรคบ้านใหญ่ใน2จังหวัดคือสุพรรณบุรีและนครปฐมซึ่งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสส.ปี 2566 ชาติไทยพัฒนาได้รับเสียง 9 คนและสส.บัญชีรายชื่อ 1 คนซึ่งเป็นผลที่น่าทึ่งสำหรับพรรคนี้แต่ในปี 2569 ทุกสิ่งอาจเปลี่ยนแปลงได้ทั้งยังมีข่าวลือว่าท็อป วราวุธหัวหน้าพรรคอาจย้ายสังกัดไปพรรคอื่นและเป็นหนึ่งในรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้ฐานลูกบอลการเมืองเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ที่น่าสนใจคือทำไมบ้านใหญ่นครปฐมถึงต้องตัดสินใจยากจนเช่นนี้คำตอบอาจอยู่ที่สะสมทรัพย์ซึ่งเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลมากในจังหวัดนี้ในอดีตพวกเขาเคยเป็นตัวแทนสู้ศึกเลือกตั้งในพรรคเพื่อไทยแต่ในปี 2562 พวกเขาต้องย้ายมาอยู่ในพรรคชาติไทยพัฒนาตามคำร้องขอของบิ๊กคสช.ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่อโครงสร้างการเมืองในจังหวัดนี้อย่างมาก และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนนอกวงการอาจไม่เข้าใจเลยว่าทำไมสะสมทรัพย์ถึงมีอิทธิพลมากขนาดนี้คำตอบอาจอยู่ที่การเมืองท้องถิ่นซึ่งบ้านใหญ่สะสมทรัพย์ยังคงควบคุมอำนาจในอบจ.และสภาอบจ.นครปฐมภายใต้การนำของเสี่ยหนึ่งจิรวัฒน์สะสมทรัพย์แต่ในระดับชาติพวกเขายังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนทั้งยังมีความนิยมของพรรคประชาชนในจังหวัดนี้ที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่ คำถามที่น่าสนใจคือตระกูลสะสมทรัพย์จะเลือกอยู่ในพรรคชาติไทยพัฒนาหรือจะเลือกเส้นทางใหม่คำตอบอาจอยู่ที่ผลเลือกตั้งซ่อมสสเมืองกาญเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมนี้ซึ่งหากน้ำเงินเป็นผู้ชนะอาจเป็นสัญญาณว่าบ้านใหญ่สะสมทรัพย์กำลังมุ่งหน้าสู่บุรีรัมย์และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องราวนี้ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมบุรีรัมย์ถึงเป็นจุดหมายปลายทางของสะสมทรัพย์คำตอบอาจอยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างโหน่ง ภานุวัฒน์สะสมทรัพย์และเนวินชิดชอบซึ่งทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีในการบริหารสโมสรฟุตบอลและนี่อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองของสะสมทรัพย์ในอนาคต ดังนั้นคุณคิดว่าสะสมทรัพย์จะเลือกเส้นทางใดพวกเขาจะอยู่กับชาติไทยพัฒนาหรือจะเปลี่ยนแปลงชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย